กลับมาในช่วงสุดท้ายของรายการท้าชนก้นครัวในการเฟ้นหาสุดยอดพ่อครัวแม่ครัวแห่งจังหวัดสมุทรสงครามด้วยวัตถุดิบหอยหลอดที่นำมาปรุงเมนูทั้งสองเมนูเสร็จเรียบร้อยแล้วโดยทีมแรกจากร้านครัวคุณเป๋ากับเมนูหอยหลอดผัดชาสีสันหน้าตาน่ารับประทานชูความหอมด้วยกระชายใบกระเพราและใบมะกรูดและทีมที่สองร้านครัวอัญชันกับเมนูหอยหลอดผัดพริกเผาที่สีสันน่ารับประทานไม่แพ้กันชุ่มฉ่ำไปด้วยซอสพริกเผาสูตรเข้มข้นงานนี้ทีมใดจะคว้าตะหลิวทองคำไปครองก็ต้องให้พ่อแม่พี่น้องชาวดอนหอยหลอดเป็นกรรมการตัดสินกันล่ะครับ ถึงช่วงเวลาแห่งการตัดสินดูแค่ตาสูตรแต่กลิ่นมันก็ไม่ได้รสชาติต้องเดินมาชิมกันให้รู้รสงานนี้พ่อแม่พี่น้องนักท่องเที่ยวที่มาพักผ่อนภายในศาลกรมหลวงชุมพรก็ต้องมาชิมและตัดสินให้คะแนนกันด้วยตัวเองล่ะครับ
เย
เย้
้ โอ้โห
โอ้โห
หลังจากที่ทั้งสองทีมนะคะ ได้ปรุงเมนูอาหารกันไปเรียบร้อยแล้ว
ถูกต้องครับ
สองเมนู เรียกได้ว่าต้องถามทีหน่อยค่ะ กับเมนูหอยหลอดผัดชากับหอยหลอดผัดพริกเผาคุณชิมทั้งสองอันแล้วคุณรู้สึกไงบ้าง
โห จริงๆต้องบอกว่าลำบากใจที่จะตัดสินว่าอะไรอร่อยกว่า เพราะว่า
อืม
มันคนละเมนูกันด้วย แล้วก็แต่ละเมนูเนี่ยก็อร่อยเหมือนกัน
ใช่ โอ้
ก็เลยลำบากใจเดี๋ยวขอให้ให้คนดูเนี่ยตัดสินดีกว่าว่าคนไหนอร่อยกว่ากัน เออ
ได้เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ค่ะ นี่เลยในมือของเราสองคนนะคะ เป็นช้อนกายสิทธิ์ค่ะ
ช้อน
กับช้อนลงคะแนนเองนะคะสำหรับ
ถูกต้องครับ
คณะกรรมการทุกท่านนะคะ ที่จะมาร่วมเป็นคณะกรรมการในการชิมทั้งสองเมนูนะคะ
ถูกต้อง ครับ
กติกาง่ายมากๆชิมทั้งสองเมนูแล้วแล้วก็เลือกนะคะ ว่าชอบเมนูไหนมากกว่ากันเพียงแค่นี้ละค่ะ ก็มาดูกันว่าผลคะแนนรวม
ใช่ใครชอบอันไหนนะครับ
จะเป็นยังไง
ก็เอาช้อนเนี่ยใส่เข้าไปในนี่เราจะมีที่นับใส่ช้อนนะครับ ใครชอบเมนูไหนก็ใส่อันนั้นครับผม เราจะวัดกันจากจำนวนช้อนนั่นเอง
ใส่ลงไป ถูกต้องแล้วนั่นเองนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคณะกรรมการเราพร้อมแล้วนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะเชิญคณะกรรมการมาชิมทั้งสองเมนูกันก่อนเลยดีกว่า
อ่า
พร้อมแล้วนะคะหนึ่งสองสามลุยเล
เชิญเลย
ยมาเลยค่ะ
อ่า
ชอบผัดฉ่าครับ อ่ะมัน ชอบเผ็ดแบบเผ็ดกลมกล่อมดีครับ
อร่อยพอกันนะ แต่ว่าพอดีพี่อาจจะติดรสหวานนิดนึงเนาะก็เลยคิดว่าพริกเผาผัดฉ่าก็โอเค มันมีเครื่องสมุนไพรนะ ถ้าทานได้ก็โอเค แต่ว่าพี่ว่ารสจืดไปนิดนึง
ผัดฉานี่มันก็อร่อยค่ะแต่อันนี้มันสามรสเปรี้ยวเค็มหวานอ๋อมันรสชาติดีแต่ผัดฉานี่ก็อร่อยมันก็แซ่บ
มันอร่อยทั้งสองอย่างเลยครับแต่ ผัดชาก็รสชาติอร่อยครับรสชาติอ่อนไปหน่อยครับส่วนพริกเผานี่ฮะรสชาติกลมกล่อมดีครับสั่งได้ทั้งสามรสเลยครับ
มันอร่อยคนละแบบแต่ว่า พริกเผามันจะหวานไปนิดนึงแต่ว่าเนี่ยแต่ว่าแต่ว่าก็อร่อยทั้งสองสองแบบเลยครับชอบผัดฉ่า
อร่อยครับเลือกไม่ถูกเลยครับผัดพริกเผามันมันรสกลมกล่อมกว่าอันนี้มันจะเผ็ดนิดๆเผ็ดแต่ผมไม่ชอบเผ็ดไงแต่ชอบไอ้นี้มากกว่าชอบเหมือนกันแต่มันเผ็ดไปนิดเดียว
อันนี้อันนี้เผ็ดไปหน่อย อะไรอะไรเผ็ด ผัดชา อันนี้พริกเผาอร่อย อร่อยชอบค่ะ
อันนี้ อะไร ผัดฉานะฮะ ผัดฉา ผมว่า ปากผมชอบอันนี้มากกว่า ชอบออกรสหวานๆนะเออใช่พริกเผา
มีถ้วยเดียวเองค่ะอันนี้มันออกหวานๆนิดนึงแต่อันนี้ก็อร่อยนะมันออกหวานนิดๆ
อร่อยครับอันนี้ก็คือออกกระชายก็อร่อยอันนี้พริก ก็พริกเผา ก็อร่อยเหมือนกันพอดี อร่อยทั้งคู่
พริกเผาอร่อยกว่า มันกลมกล่อมอะ กลมกล่อมกลมกล่อม มันเผ็ดร้อนไปอ่าเผ็ดร้อนไป
ก็รสชาติก็รสชาติดี แซ่บดีค่ะเผ็ดเพราะเป็นคนชอบกินเผ็ดอยู่แล้วค่ะมันก็เหนียวนึบๆหน่อยๆอ่ะพี่
อ๋อกินผัดฉ่าไม่เผ็ดนะคะไม่เผ็ดไม่เผ็ดมากรสชาติกลมกล่อมค่ะก็หนึบๆดีค่ะตัวหอย
จะเกิดอาการรักพี่เสียดายน้องเนี่ยเป็นไปไม่ได้แน่ๆต้องวัดใจให้ไปเลยกับทีมที่ชอบและรสชาติครบเครื่องที่สุด
เย้ เอาล่ะตอนนี้นะคะนี่เลยช้อนกายสิทธิ์ให้เทียนหนึ่งอันเลย
ถูกต้อง
เมื่อกี้นี้นะคะคณะกรรมการของเรานะคะนั่นคือพ่อแม่พี่น้องแล้วก็นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่ดอนหอยหลอดแห่งนี้เนี่ยมาช่วยกันชิมเรียบร้อยแล้ว
วันนี้คนคับคั่งมากๆ
คับคั่งมากแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนคงหนักใจมากๆเลยนั่นเองนะคะแต่ว่ายังไงเนี่ยสำหรับท้าชนก้นครัวของเราจะต้องมีผู้ชนะเพียงแค่ทีมเดียวเท่านั้น
ถูกต้องครับวันนี้ต้องมีผู้ชนะแน่นอนสักคนหนึ่ง
หนึ่งคนเท่านั้นที่สำคัญนะคะจะได้รับกันไปเลยค่ะกับตะหลิวทองคำของเรานั่นเองนะคะดังนั้นเนี่ยสำหรับใครที่ชื่นชอบเมนูไหนระหว่างหอยหลอดผัดฉ่านะคะฝั่งทางด้านนี้นะคะจากครัวคุณเต๋า
หอยผัดพริกเผา
หอยหลอดผัดพริกเผา
อ่า หอยหลอดผัดพริกเผาจากครัวอัญชันอืม
ใช่แล้วนะคะการลงคะแนนเนี่ยง่ายมากๆเลยนะคะนี่เราจะมีอยู่แล้วนะ
นี่ครับช้อนนั่นเองทุกคนถืออยู่ในมืออยู่แล้ว
ช้อนกายสิทธิ์ของเรานะคะนี่แบบนี้แล้วก็ให้เอามาถ้าเกิดชอบลงแบบนี้อ่ะเราสองคนให้เป็นขวัญถุงก่อน
นี่ ใช่ ควานถุงก่อนคนละอันนี่
แบบนี้นะคะง่ายๆเลย
อันนี้ถ้าชอบหอยหลอดผัดพริกเผา
ค่ะอันนี้หอยหลอดผัดฉ่า
อันนั้นคือหอยหลอดผัดชาใครชอบอันไหนนะครับเอาช้อนมาใส่ในนั้นได้เลยเราจะวัดผลจาก
เอาล่ะ
จำนวนช้อนในนี้นั่นเอง
ใช่แล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้ค่ะทีเดี๋ยวเราจะต้องให้ผู้แข่งขันทั้งสองทีมเนี่ย
ครับหันหลังก่อน
หันหลังก่อนนะคะอ้าวเชิญหันหลังค่ะ
อืม เชิญหันหลังเล ยเอออย่าแอบมองนะอย่าแอบมองนะ
นี่นะคะ อย่ามองเอาล่ะตอนนี้คณะกรรมการพร้อมแล้วด้วยเองนะคะถ้าอย่างนั้นลงคะแน
เออ เอาเล
นมาเลยค่ะ
ย
และทีมใดจะคว้าตะหลิวทองคำไปครองนั้นอีกไม่กี่อึดใจก็จะได้รู้ผลแน่นอนแล้วล่ะครับ
ก็เล็กน้อยค่ะพี่ถามว่าเสีย self ไหมนะ เพราะว่าแบบอยู่ในครัวมันก็โดนแบบนี้บ่อยแต่แบบไม่รุนแรงขนาดนี้ค่ะ ถามว่าชนะไหมก็ ชนะก็ดีใจไม่ชนะก็ไม่เสียใจค่ะ ตอนนี้ตื่นเต้นไหมเล็กน้อยค่ะพี่ก็อยากแบบอยากรู้เฉยๆว่าเราแบบเราทำอร่อยไหมแค่นั้นแต่ว่าไม่ได้อยากจะชนะอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ตื่นเต้นนะคะทำเต็มที่แล้วน่าจะถูกใจอยู่อะค่ะตื่นเต้นค่ะถ้าได้หนูจะเอาไปไว้ที่ร้านค่ะไม่ชนะก็ไม่เป็นไรค่ะ ทำเต็มที่แล้ว
เอ
อ่า ลงคะแนนเสร็จกันไปเรียบร้อยแล้วเองนะคะต้องขอบคุณนะคะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็นักท่องเที่ยวทุกท่านเลยนะคะ
ใช่ครับ
ที่มาร่วมเป็นคณะกรรมการให้กับพวกเราเองเอาล่ะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราขอมาหยิบโหลก่อนละกันนะฝั่งคุณทีหยิบมาด้วย
อ่า นี
มาเลยนะคะและก็ต้องขอเชิญนะคะทั้งคุณเบนนะคะแล้วก็คุณเอฟนะคะรวมไปถึงนะคะน้องแหวนนะคะแล้วก็น้องเฟิร์นนั่นเองนะคะออกมานะคะด้านหน้าเลยนะจ๊ะเชิญมาเลยค่ะ
่ ครับ ออกมาเลยดีกว่า ขอเชิญด้านหน้าเลยครับผม
เชิญมาด้านข้างเลยมา
อ่าด้านข้างเราดีกว่ามา
มาเลยมาทั้งสองทีมนะคะก่อนที่เราจะมาประกาศนะคะว่าใครที่จะเป็นแชมป์กับท้าชนก้นครัวกันไปในวันนี้
เชิญด้านนี้เลยครับ อ่า ใช่ครับ
เรียกว่าทั้งสองเมนูเนี่ยอร่อยมาก
ใช่เพราะอร่อยคนละแบบดีกว่าใช่อร่อยคนละแบบ
ๆเอ่ออร่อยคนละแบบนะคะแล้วก็เชื่อว่าถูกปากหลายๆท่านเองนะคะแต่ว่าการแข่งขันของเราต้องมีผู้ชนะเพียงแค่หนึ่งเดียว
อืม หนึ่ง หนึ่งเดียวเท่านั้นของวันนี้
โอเคเอาล่ะแล้วตอนนี้นะคะผลการแข่งขันนะคะอยู่ในมือของไก่เรียบร้อยแล้วค่ะผู้ชนะกับท้าชนก้นครัวสำหรับวัตถุดิบของเราในวันนี้นั่นคือหอยหลอดได้แก่ ได้แก่ทีม ทีมใคร
ได้แก่ทีมหอยหลอดผัดพริกเผา
ครัวอัญชันค่ะ
เย
เอาเชิญคุณดีมอบรางวัลเลยนะคะ
้
เป็นตะหลิวทองคำของเรานั่นเองนะคะ
นี่ขอเชิญ
มอบให้เลย
รับมอบครับผมตะหลิวทองคำนั่นเองนี่
นี่ ใช่แล้วนะคะ ยินดีด้วยนะคะอ่ะสัมภาษณ์ความรู้สึกฝั่งนี้หน่อยดีกว่า
อืม
ก็ ดีใจค่ะที่แบบว่าได้มาทำอาหารให้กับทุกท่านที่นี่ชิมกันค่ะ
ครับ
อ่ะสำหรับเมนูนี้ก็มีอยู่ที่ร้านด้วย
อืม ใช่จิ
ให้บอกนิดนึงค่ะว่าร้านครัวคุณเป๋าอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
อ่าร้านคุณเป๋านะคะ ตั้งห่างจากตัวกรมหลวงชุมพรจากตรงนี้ไป สองร้อย เมตรค่ะ ก็จะเจอร้านอาหารคุณเป๋าจะมีลิงสองตัวปั้นอยู่หน้าร้านค่ะ
มีลิงสองตัวปั้นอยู่หน้าร้านอ๋อสังเกตง่ายๆอ่าฝั่งนี้ครับผม
อ่าอันนี้ก็สามารถ ไปติดตามกันได้ฝั่งทางด้านนี้สำหรับผู้ชนะของเรา
รู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้
รู้สึกดีใจค่ะ
ดีใจคิดคิดไหมครับวันนี้ชนะ
เออ
คิดไว้แล้วค่ะว่าต้องชนะแน่
นี
เออ่แต่อย่างที่บอกนะคะว่าวันนี้วันนี้เนี่ยเป็นศึกสายเลือด
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณให้เขาโปรโมทร้านก่อนสิร้านถ้าเกิดอยากจะไปทานร้านครัวอัญชันเนี่ยอยู่ตรงไหนครับ
อ๋อได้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 อ่ะนิดนึง
อยู่ เยื้องจากกรมหลวงชุมพรประมาณ สองร้อย เมตรค่ะ จะมีหุ่นไหว้อยู่หน้าร้านค่ะ เป็นผู้หญิงไหว้ใส่ชุดไทย
อ่า
อ่าผู้หญิงไหว้ใส่ชุดไทยอยู่หน้าร้านอืม
ก็ไปเจอกันได้เลยนะคะศึกสายเลือดทั้งสองครัวเลยเรียกว่าอร่อยทั้งสองครัว
อืม อืม อร่อยทั้งคู่อร่อยกันคนละแบบ
ค่ะ
อืม
ก็เอาไว้ยังไงนะคะสำหรับใครที่อยากจะไปชิมทั้งสองเมนูเชิญได้เลยนะคะที่ครัวคุณเป๋าแล้วก็ครัวอัญชันนั่นเองนะคะ
ใช่ครับ
ต้องสองขอบคุณทั้งสองทีมด้วยแต่ว่าวันนี้ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญกุ๊กไก่ด้วยที
ครับ โอ้โหยินดีมากครับผม
อ๋ออ่ะวันนี้ตอนนี้คุณมีผลงานอะไรยังไงบ้างฝากพ่อแม่พี่น้องนิดนึง
ครับผมก็ฝากละครชิงนางด้วยนะครับทุกวันจันทร์อังคารครับสองทุ่มครึ่งช่องเจ็ดสีนะครับตอนนี้ก็ฉายได้สี่ตอนแล้ว
จ้า
ครับตอนนี้กำลังมันเลยยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับผม
เป็นกำลังใจกับวันชัยด้วยนั่นเองนะคะ
ถูกต้องครับ
ส่วนรายการของเรากับท้าชนก้นครัวในครั้งหน้าจะไปที่ไหนเราติดตามให้ดีนะคะกับทางช่อง Foodplanet นั่นเองค่ะวันนี้เราทั้งหมดต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเย้
ก็รู้สึกดีใจค่ะ เพราะมั่นใจไว้เยอะเหลือเกิน เกทับไว้เยอะอ่ะ ทำไม่ได้ก็เสียหน้าเลย ภูมิใจค่ะว่าทำได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็ได้รางวัลมา ก็ขอบคุณแม่ค่ะ แม่เป็นแรงบันดาลใจ แล้วก็ขอบคุณอาจารย์ยิ่งศักดิ์ค่ะ เป็นอาจารย์ที่สอนมา ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้คะแนน แล้วก็ ชอบในรสอาหารของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ